สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้ผมก็ครับเป็นช่องกันนะครับวันนี้ครับเราจะ มารีวิวนาฬิกาเจ้าตัวนี้สีดำเบอร์หนึ่ง เนี่ยตัวนี้ ซึ่งก็มาอยู่ในที่มือนะครับ นี่
วัยรุ่นสร้างตัวไม่ต้องจบปริญญาก็มีปัญญาซื้อรถ ขอบคุณนายมากเลยนะ แต่ไม่เป็นไรหรอก เราอุตส่าห์เรียนจบปริญญา อยากได้วุฒิปริญญาไปสมัครงานก่อน
ก็ตรงนี้ครับ
เออ
นี่
อาทิตย์หน้าจะเป็นงานรับปริญญาเราแล้ว ถ้านายว่างอ่ะเราไปถ่ายรูปกับเราได้นะ
ก็ตรงนี้ครับให้เปลี่ยน
ไปนะ ถ่ายรูปทำไมวะ
นี่ ถ้าเราปล่อยไว้มัน
มันไม่ได้ แต่งงานหรือว่าขึ้นบ้านใหม่ซะหน่อย
จะดับครับ
เสียเวลา
นี่แต่เราต้อง
กูว่านะ มึงไปงานเลี้ยงเปิดบริษัทใหม่มึงดีกว่า
แม่ฝากถือนะ ถ่ายคลิปอยู่
ใช่
นี่ครับ
ไปนะ
ก็ตรงนี้ก็ นี่เป็นไง
ปาร์ตี้กันที่บ้านพูลวิลล่า
นี่ครับ
มึงต้องไปให้ได้เลยนะเว้ย
อ่ะสลับกัน เป็นยังไงดูเว้ย
เดี๋ยวพอมาอยู่ในที่มืด
มา
ก็จะ
เหล้าเนี่ย
นี่
ฮะ400
ชวนเราลงไปก็ได้
7:04 เอ๊ะ 1:04 เดี๋ยว นะ 1 ทุ่มเอ๊ะ1:42 แล้ว
โพสต์ โพสต์ลงให้เจ๊พลอยเขาผมแตกตาย
ก็ไม่มีอะไรมากครับบ๊ายบาย
ถ้าเกิดเชื่อไหมว่าถ้าเกิดลงตอนที่เรากินกันไปร้านอาหารนี่คง